สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาอัปเดตบักพริกในกระสอบของเฮาค่ะ ยามเช้าๆ เจ็ดโมงเช้ามื้อนี้รู้สึกว่าจะอากาศเย็นลงค่ะ เย็นลง สามสิบห้า องศาถือว่าเย็นอยู่เด้ ยามเช้าเดี๋ยวสายมาก็ร้อนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาอัปเดตพริกในกระสอบก็เริ่มติดดอกออกผลแน่แล้วค่ะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ ก็จะเป็นทั้งพริกช่อจีน พริกขี้หนูสวน บางต้นมันก็จะใหญ่บ่เท่ากันค่ะ เพราะว่าต้นกล้ามันก็ขึ้นอยู่กับเมล็ดของเฮาพร้อมเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งติดดอก ติดดอกแล้ว นี่ทางนี้ ติดดอกแล้ว หลังจากที่เขาติดดอกแล้ว เดี๋ยวอีกสองมื้อผมจะมาให้ปุ๋ยค่ะ ให้ปุ๋ยบำรุงเขา นี่ติดดอกออกผลแน่แล้ว ต้นน้อยๆนี่เบิ่งพริกขี้หนู ต้นน้อย ต้นน้อยๆก็ติดดอก ติดผลแล้วค่ะ นี่ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ ปีนี้ใหญ่ช้าคักพี่น้อง ถือว่าใหญ่ช้าอีหลีปีนี้นะ แต่ว่าในกระถางน่ะไคแน่อยู่เบิ่ง พริกอันนี้ เป็ดออกหมากมาเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นพุ่น ไล่ๆกันไป เริ่มติดดอกออกผลแล้วบางต้นกะกำลัง นี่ อันนี้ยังบ่ติดดอกเลย ยังบ่ให้ดอกเลยค่ะ ในกระกุเขียวๆนี่ก็น้อยๆแน่ๆที่ผมปลูกที่หลังนี่ แยกเอาลงมาปลูกในกระคุเขียว กระสอบก็เริ่มผุพังแล้วล่ะค่ะ กระสอบเก็บมาแต่ปีกายพุ่น มันโดนแดด แดดจัดค่ะ แดดร้อนจัด เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นพริกขี้หนูต้นฝากกันไปค่ะ ผู้ใดเห็น นุ่นดกดกค่ะ พริกขี้หนูขาว ดกได้แม่คัก ดกได้แม่ เดี๋ยวผมพาอ้อมไปทางพุ่น มันบุ้มบูไปบ่ได้ มันแคบปะนะ ทางยาง นี่ค่ะ พริกขี้หนูเฮา โอ้ อันนี้สิแม่นอันพริกจินดาบ่นี่ นี่ นี่ เริ่มสิติดดอกแล้วค่ะ พริกจินดา นี่พริกขี้หนูเฮา พริกขี้หนูดกได้แม่ ขี้หนูขาวค่ะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือพริกกะเหรี่ยงสั้นนี่ล่ะเด้อ นี่ แต่บุ๋มเอิ้นเขาว่าพริกขี้หนูขาวเนาะ ติดดอกมากะจับทุกช่อดอกเลยค่ะ บ่มีร่วงเลย นี่ บ่มีร่วงอีหลีเด้พี่น้องนี่ เขาดกได้แม่เขา เดี๋ยวสิเก็บไว้อยู่ ความเผ็ดก็ระดับปานกลางค่ะ หอม ใส่ส้มตำก็แซ่บ จี้ตำแจ่วก็แซ่บนี่ กินกับส้มกับแหนม กำลังน้อยๆ ตะเมาะแตะแมะออกมา พูนไปทางพูน อันนี้ก็สิแม่นพริกจินดาคือกันล่ะนี่ นี่ พริกขี้หนูจินดา บักพริกจินดานี่เหมาะมากเลยกับเฮ็ดพริกป่นค่ะ หอมดี กับพริกหัวเรือนะ เดี๋ยวพริกหัวเรือในกระถางเดี๋ยวผมพาไปอันอัปเดตคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ พริกหัวเรือพันธุ์ใหม่ พริกขี้หนูเม็ดใหญ่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นพริก พริกจินดา พริกขี้หนูจินดา กระสอบเริ่มสิผุสิพังออกแน่แล้ว ก็มี เอฟ ซี หลายคนถามเข้ามาเนาะ ถามเข้ามาจากคลิปเก่าๆของปีกายนี่ล่ะค่ะว่า กระสอบมันบ่ผุบ่ผุค่ะ ผุตามระยะการใช้งานของเขาก็สิอยู่ประมาณหกเดือนเนาะค่ะเนาะ นี่ หกเดือน หกเดือนเจ็ดเดือนนี่ก็เริ่มผุแล้ว แทบจะยกบ่ได้เลยนี่ นี่ นี่ หลังจากที่ผมเก็บเกี่ยวผลผลิตออกหมด ผมก็รื้อออกหมดค่ะ มัน มันใช้ได้บ่ บ่ทนทานกระสอบนี่ แต่มันก็ดีจั่งหนึ่งคือ เราประหยัดเนาะ ประหยัด ประหยัดต้นทุนได้ดีค่ะ ปลูกในนี่นะ ปลูกในกระสอบประหยัดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะ ยกออกยกเข้าก็ง่ายพร้อม บัดนี้ยกอีกบ่ได้แล้วเด้ บัดนี้ปล่อยไว้จั่งซี้เลยค่ะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิต รอบหนึ่ง สองรอบ เราก็เคลียร์ดินค่ะ เอาไปปลูกอันอื่นต่อ ปลูกพืชหมุนเวียนกันไปค่ะ หมุนเวียนตามฤดู อันต้นนี้ก็สิแม่นพริกขี้หนูขาวอีก นี่ ปลูกพริกม่วง พริกม่วงพริกดำนี่ ว่าจะบ่ปลูกก็ต้องได้ปลูก เพราะว่าเมล็ดมันนั่นปนกันมาเนาะ เมล็ดมันปนกันมาก็เลยได้ปลูกค่ะ นี่ อันนี้ก็สิแม่นพริกขี้หนูขาวคือกัน กระดกแน่อยู่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเขาค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปบุ๋มจะพามาอัปเดตพริกในกระถาง พริกในกระถางหลังจากที่เราให้ปุ๋ยรอบสองไป ว่าเป็นจั่งใดแน่แล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่ได้มาโดน มาอัปเดตพริกในกระสอบ อันนี้ยังบ่ออกดอกเลย แต่ก็จะเริ่มออกแล้วนี่ น้อยๆนี่ ย่างเบิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกการติดตาม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเด้อค่ะ อันนี้ก็เริ่มแทงดอกมาแล้ว ก็สิปลูกช้าแน่กว่าในกระถางเนาะ กระถางตอนนี้ก็เริ่มติดหมากติดผลแน่แล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาอัปเดตเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ